ไหนๆมาถึงแถวนี้แล้วก็เลยขอเลยมาถึงดันนิงแฮมพาร์คนะคะ เพื่อที่จะมาชมจุดชมวิวที่เรียกว่า Dolphin Point เป็นจุดที่เขาไว้ชมปลาโลมากันค่ะ บริเวณแถวนี้เขาก็เรียกกันว่า Coogee beach นะคะ ก็นั่งรถเมล์ต่อจากทางบันไดจังชั่น มาที่นี่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ที่เป็นที่ระลึกสำหรับ การเกิดเหตุระเบิดที่เกาะบาหลีนะคะ แก่ผู้ที่เสียชีวิตไป ก็บริเวณนี้เป็นเนินสวยงาม เอาไว้ชมปลาโลมากันค่ะ การที่ได้เดินออกมาท่องเที่ยวชมสถานที่สวยงาม ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เดินไปชมไปเพลิดเพลินดีค่ะ เนินนี้เขาช่างสวยงามจริงๆนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเขาเอาไว้ชมปลาโลมา เป็นเนินที่มองออกไปได้สุดลูกหูลูกตา งดงามจริงๆเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นหน้าผาหินแล้วก็จะมองเห็นทะเลสาดซัดฟองคลื่นเป็นเกลียว เป็นคลื่นสีขาวสวยงามมากเลยค่ะ เราก็ยืนมองคลื่นกันไปนะคะเขาก็มีรั้วกั้นเพื่อความปลอดภัย เรายืนมองไปเห็นทะเลสาดซัดกับซอกหิน ก็เป็นธรรมชาติที่เยียวยาทำให้ชีวิตมีความสุขค่ะ มุมต่างๆของ Sydney มีสถานที่อีกมากมายให้เราเข้าไปชมนะคะ ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะสำหรับเมือง Sydney ประเทศออสเตรเลีย